เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ vivo ค่ะได้ปล่อยคลิปโปรโมท vivo s สิบ นะคะ ที่มีน้องลิซ่า Blackpink ค่ะ ออกมาทักทายแฟนๆนะคะ ถามว่าพร้อมไหมนะสำหรับก้าวถัดไปค่ะสำหรับการเปล่งประกายกับ vivo s สิบ นะคะ แน่นอนค่ะว่าพร้อมยิ่งกว่าพร้อมซะอีกนะคะ แม่ๆชาวจีนค่ะ คลั่งไคล้สุดๆค่ะ ออกไปตามท้องถนนนะคะ ไปตามถ่ายตามป้ายโปสเตอร์ต่างๆค่ะ ที่มีการมาติดนะคะ โปสเตอร์ของน้องลิซ่ากันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ เรียกว่าค่ะมองไปทางไหนนะคะ ในแผ่นดินจีนตอนนี้ค่ะ ก็เต็มไปด้วยป้ายโปสเตอร์ของเธอค่ะ โปรโมทอย่างยิ่งใหญ่นะคะ และก็แม่จีนค่ะก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนค่ะก็กำลังเฝ้ารอนะคะสำหรับคลิปโฆษณาตัวเต็มของน้องลิซ่าอยู่นะ แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ มีมาแค่คลิปทักทายแฟนๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งในขณะนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยคลิปโฆษณา vivo s สิบ เนี่ยมีถูกปล่อยออกมาแล้วนะคะ เป็นของช่ายสวี่คุนค่ะ ที่เขาเองก็เป็น spokesperson นะคะ ให้กับทาง vivo เหมือนกันกับน้องลิซ่านี่แหละค่ะ ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วนะคะ เห็นมี สอง แบบด้วยกันค่ะ เป็นแบบลุคเซเลบนะคะ ออกไปเจอกับแสงแฟลชค่ะ จากเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนๆนะคะ รวมถึงกองทัพนักข่าวอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อีกลุคหนึ่งค่ะ ก็เป็นลุคชิลๆนะคะ อยู่ในบ้านค่ะ ในห้องทำงานแบบเปิดโล่งใสๆนะ แม้เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะดูคลิปโฆษณาตัวเต็มของน้องลิซ่าไวๆแล้วนะ ว่าจะออกมาแบบไหนกันแน่นะคะ ก็อดใจรอต่อไปอีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะ คาดว่าน่าจะมาในเร็วๆนี้ค่ะ ก็คงจะไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้แล้วละมั้ง เพราะเห็นเพจที่เขาเป็นตัวแทนขายนะ vivo เนี่ยเขาเริ่มออกมาประกาศนะว่าเออจะเริ่มวางจำหน่ายเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะ แอดจะเอามาแจ้งให้ทราบแล้วกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ดูคลิปโฆษณานะคะของช่ายสวี่คุนนะคะ ไปพังๆก่อนแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า